มันจบแล้วอนาคิน ข้าอยู่บนที่สูงกว่า
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
อย่าหมายลอง
ได้ยินข้าไหม
ครับอาจารย์ แฮดเม่อยู่ไหน ปลอดภัยไหม เป็นอะไรหรือเปล่า
ดูเหมือนว่าด้วยความโกรธเจ้าฆ่านาง
ข้าไม่ได้ทำ นางยังไม่ตาย ข้ารู้สึกได้
<laughs>